สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ วันนี้ เป็นวันที่เขาเปิดสนามวันแรกนะครับ ไปก็ไม่ค่อยจะ มีแผงพระเท่าไหร่นะครับ น้อยมากนะครับ จะยังติดธุระกันหรือว่ายังเดินทางกันอยู่นะครับ ครับได้มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงครับ องค์แรกนี่จะเป็นพิมพ์7ชั้น ใหญ่ A นะครับ กุวัดโพเกียบนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะฮะยังมีคราบกุอยู่เลยนะครับ เป็น พิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับ แต่เป็นกุวัดโพเกียบนะครับ นี่นะฮะเป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ ถ้าใคร วัดเกตชัยโยไม่ได้นะครับ ใช้ วัดโพเกียบแทนได้นะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ นี่ฮะมีคราบปุบางๆนะฮะ นี่ฮะ เนื้อ วัดโพเกียบก็เนื้อจะท่านจะไม่แน่นนะ เนื้อจะยุบยุบเขาเรียกอะไรนะหยบหยบหน่อยนะ ไม่เหมือนวัดเกตชโยนะครับ ที่เนื้อหาค่อนข้างจะแน่นนะ แล้วก็แกร่งครับวัดโพเกียบของวัดเกตชโยนะครับ แต่ว่า วัดโพเกียบในท่านเนื้อพระจะไม่ค่อยแน่นนะแล้วก็จะหลวมๆนะ แต่นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์7ชั้นใหญ่ A นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อหากันนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเนื้อจะไม่เหมือนวัดเกตชโยนะครับ แต่ว่าเป็นพิมพ์วัดเกตชโยนะครับ นี่ฮะตรงนี้จะมีคราบอ่วงบางนะครับ ผมจะได้มาเรื่อยนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นมาทั้งเหนือนี่ยังเขาไม่ค่อยจะนิยมกันเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นในพื้นที่ก็ ค่อนข้างจะเก็บกันอยู่นะ นี่นะ ผมตรงนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่300 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ300 บาทนะครับ นี่นะได้มาเมื่อเช้านี้นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ7ชั้นใหญ่ A นะครับ กูวัดโพเกียบนะครับอ่างทองนะครับ ประมาณปี2490นะครับ นี่นะ องค์ต่อมานี้จะเป็น พระสมเด็จ3ชั้นนะครับอันนี้จะเป็นของวัดปราสาทมุญยวาสปี06นะครับนี่นะ อันนี้น่าจะไปชุบยางไม้มาหรืออะไรทักอย่างเลยนะ จะออกสีม่วงๆแบบนี้นะครับ เหมือนเขาจะปิดทองเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเสียงทองนะครับนี่ นะ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พอดีไม่ได้ตัดเล็บนะครับ ก็จะฉลองปีใหม่กับเขาอยู่นะ นี่ครับ เหมือนจะคุกลักหรือว่าลงรักสักอย่างเนี่ยฮะแล้วก็จะมีการล้างออกนะฮะ นี่ยังมีคราบลักกับคราบทองอยู่นะครับ อันนี้ สภาพเหมือนพระล้างมานะครับ นี่นะมันยังจะเห็นมวลสารนะ ใช้มวลสารเก่านะฮะ บางขุนพรหมนะครับ ที่เป็นเศษแตกหักของ ปี 2500 นะครับที่แตกกุนะครับ นี่ พระที่ชำรุดแตกหักนะครับเอามาตำ เป็นส่วนผสมหลักนะครับ ในยุคนั้นนะตั้งแต่ 2500 มานี่ ผงเก่าน่าจะยังอยู่เยอะนะครับก็อาจจะแบ่งๆไปขอแบ่งมานะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ จากทางวัดบางขุนพรหมทำแล้วก็น่าจะ เหลือเยอะนะครับ ปี 2500 แล้วก็ปี 02 นี้อย่างหลวงตาพัน หลวงปู่ลำพูนี่นะฮะนำมาทำพระใหม่ก็ มีส่วนผสมค่อนข้างเยอะนะครับ องค์นี้ก็สภาพ ล้างมานะครับแล้วก็น่าจะ มีกระเทาะตรงนี้นะนี่นะ อันนี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับนี่นะครับ สมเด็จ3ชั้นนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ไม่หักซ่อมนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ ครับ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จ5ชั้นนะครับอันนี้จะเป็นของวัดเกตชโยนะครับ รุ่นปี31นะครับรุ่นประวัติศาสตร์200 ปีนะครับ นะฮะที่เห็นตายางบางๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตะยางบางแดงๆเนี่ยนะครับ องค์นี้เปิดไปที่200 บาทนะครับ เป็นสมเด็จ5ชั้นนะครับรุ่นประวัติศาสตร์200 ปีนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับปี31นะครับ ครับ องค์ต่อมานี่จะ เป็นพิมพ์สมเด็จอกคุดนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับ ปี39นะครับตรงนี้นะฮะ พระปีนี้ครับจะ ค่อนข้างหนานะครับ นี่นะ แล้วก็พิมพ์อกคุดเศียรบาทเนี่ยจะค่อนข้างหายากนะครับ นี่นะฮะยังมีปั๊มตายประจำรุ่นเขาอยู่นะครับเนี่ย พระ ปีนี้จะค่อนข้างแก่น้ำมันนะครับ แล้วก็พระค่อนข้างจะหนานะ หนาเกือบทุกองค์เลยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เส้นได้เจดีนะครับ นี่นะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ เป็นปีรุ่น จำรุ่นไม่ได้ครับจำปี39นะครับ นี่นะครับมีการนิยมเล่นหาในสายของวัดบางขุนพรหมนะครับ ยุคใหม่นะครับตั้งแต่ หลวงตาพันหลวงปู่ลำพูนะครับแล้วก็ ปี09นะครับ ปี17นะฮะ แล้วก็ปี31ปี39ก็คือรุ่นนี้นะครับแล้วก็อีกปีนึงก็คือ ปี43นะครับ อะไรรุ่นอุดมมงคลนะครับน่าจะปี4กว่านะครับ ขออภัยนะครับที่จำ ปีไม่ได้นะ องค์นี้ผมเปิดไปที่350 บาทนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ อกคุดเศียรบาทนะครับเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากนะครับ จะเจอเยอะที่สุดก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็พิมพ์ใหญ่พิเศษนะครับ350 บาทนะครับองค์นี้นะ องค์ต่อมานี่ นะครับเป็นพระสมเด็จ ฐานสัตว์นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะคล้ายๆแพะนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นของวัดละหารไร่แต่ผมไม่รู้ปีนะครับปีอะไรนะ ผมลองหาข้อมูลแล้วนะครับยันมียันคล้ายๆกันแบบนี้แต่ว่าเขาไม่จมอย่างนี้นะฮะเป็นยันลอยนะฮะ แล้วก็ยันตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วแบบนี้ ลักษณะเหมือนเป็นยันกลับด้วยนะครับ นี่นะแล้วก็สภาพเป็นพระชำรุดมานะครับนี่นะ เหมือนเขาเอา ไปแปะไว้อย่างที่นิยมแปะกันนะครับตามหน้าคอนโซลรถนะครับหรือไม่แปะ พระหลายๆองค์แล้วก็ทำกรอบรูปนะครับ นี่นะ แล้วก็ก่อนนั้นนี้น่าจะเคยเลี่ยมมานะครับเนี่ยนะเห็นรอยดินสอขีดนะ นี่นะ เวลาเขาจะเอาพระเลี่ยมเนี่ยเขาจะเอาวางบนแผ่นอะคริลิกนะฮะ แล้วก็เอาดินสอล่างนะฮะ เพื่อจะตัดนะ นี่นะจะเป็นรอยดินสอตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ ปีรุ่นนะครับนี่นะแต่น่าจะเป็นของสาย วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมนะฮะแล้วยันก็ เหมือนยันกลับนะครับผมก็ ยังหาไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อหานะครับ เนี่ยพระแล้วก็ สภาพใช้มานะครับมีรอยลานนะฮะ มีก็ผิวก็เทาะนะเห็นมวลสารด้านในนะฮะ เป็นพระเนื้อหาแท้นะครับ ถ้าพระเนื้อหาปลอมเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะ นี่นะเป็นรอยกาวนะครับ นี่เป็นยันจมลงไปนะครับ นี่ดูเนื้อหานะครับ ผมยังหาข้อมูลไม่เจอนะครับพระรุ่นนี้นะครับ จะมีเหมือนกันก็คือปี17นะครับแต่ว่ายันเขาไม่ใช่แบบนี้นะครับ สนใจสามารถทักสอบถามได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้จะเปิดเท่าไหร่ดีนะฮะ เพราะว่าพระคนชำรุดนะครับ ครับองค์ต่อมานี่ นะฮะอันนี้ ข้อมูลชี้ไปทางหลวงพ่อยิ้มนะครับ นี่นะเป็นสมเด็จ ปกโพนะครับเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็กนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่นะ นี่ฮะ เป็นเนื้อพระเนื้อดินนะครับแล้วก็จะมีปิดทองนะครับ องค์นี้เปิดที่200 บาทนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จปกโพเนื้อดินนะครับ นี่ฮะ องค์ต่อมานี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะฮะ แต่ผมดูเนื้อหาแล้วโอ้โหเนื้อหาแล้วมวลสารเก่านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยกระเทาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะ แต่ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ เป็นสมเด็จอกกุดนะครับ อันนี้ มี หลายที่ที่ออกกันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจที่ไหนนะเดี๋ยวจะลงเนื้อหาอยู่นะ พิมพ์แบบเนี้ย หลวงปู่หินก็มีนะครับ วัดปราสาทก็มีนะครับ นี่นะ แต่พิมพ์ทรงลักษณะทรงเนี่ย แล้วก็ความลึกตื้นหนาบานความคมของพิมพ์เนี่ย จะวัดปราสาทกับหลวงปู่หินเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ วัดปราสาทก็เนื้อจะเกร็งๆมากเลยนะครับ นี่นะเนื้อจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามีการเคลือบผิวอยู่นะ นี่นะ แล้วก็เม็ดดำเม็ดแดงจะไม่เยอะมากนะครับจะไม่เห็นรอยๆแบบนี้นะครับของวัดปราสาทนะครับ อันนี้ตีเป็นยังไม่ทราบที่นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อหานะครับ เนื้อหานี่ถ้า แบบว่าเป็นล้วนๆกันนี่เนี่ยคือวัดระฆังเลยนะครับ แต่ว่าพิมพ์คงไม่ใช่นะ บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์แบบนี้เรียกพิมพ์ไกเซอร์อะไรอย่างนั้นนะฮะ ดูนะฮะ ถ้าพิมพ์ทรงแบบว่า โซนวัดระฆังแล้วเนื้อหาแบบร่วนกันนี่นะฮะ เป็นเม็ดๆกันนี่นะครับโอ้โหนี่คือเนื้อวัดระฆังเลยนะครับ นี่นะ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับมีกระเทาะตรงนี้กับ ตรงนี้นะครับ นี่ องค์ต่อมานี่เป็นสมเด็จ3ชั้นนะครับ อันนี้เนื้อหาไปทางหลวงปู่หินเลยนะครับ แต่ว่าผมยังหาพิมพ์ไม่เจอนะครับ อันนี้นะครับ ดูเนื้อหาด้วยครับ เป็นพระแท้นะครับ นี่นะ นี่นะมีมวลสารเก่านะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับพระองค์นี้นะครับ นี่นะ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับอันนี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับ เป็นพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ แต่ว่าเก่าดีนะ องค์ต่อมานี่เป็นพระ รูปพระพุทธนะฮะไม่ทราบที่แต่เนื้อหาแบบนี้เนี่ยแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นเป็นกระดูกผีวัดโพเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะ หนักมากเลยนะครับแล้วพระก็หนามากเลยฮะ บางท่านเล่นเป็นกระดูกผีวัดโพได้เลยนะครับนี่นะ ดูฮะ แต่มีรอยมันไม่ใช่รอยลานนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ติดกันนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนกดพิมพ์ลงไปแล้วไม่เต็มนะครับ นี่นะหนามากเลยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่450 บาทนะครับอันนี้นะฮะ นี่นะเป็นเกจิอาจารย์ไม่ทราบที่นะ450 บาทนะครับ ครับ องค์ต่อมานี่นะฮะนี่เป็นพระเนื้อดินนะครับมันจะเป็นพระกู่นะครับ แล้วก็เนื้อหาแบบนี้นะครับมีคราบลาลักเนี้ย เนื้อหาแบบนี้คล้ายๆกุ ราชนัดดานะครับ เนี่ย นี่ครับมีคราบลาดำๆแบบนี้นะครับ และนี่ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับนี่นะ ถ้าเป็น อันนี้ผมยังหาพิมพ์ไม่เจอนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นกุราชนัดดานะครับ ผมเปิดไปที่200 บาทก่อนแล้วกันนะตรงนี้นะครับ ยังหาที่ไม่เจอนะฮะ องค์สุดท้ายนะครับจะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่นะเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับ ไหนดูเนื้อหานะ นี่ฮะ ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ นี่เป็นพระปิดตาน่าจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับอันนี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับ นี่ฮะ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเนี่ยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ